คนกระทั่งพวกอื่นก็คือกาแฟนะคะ
อ้าวก็ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนได้
อันนี้คือกาแฟค่ะ แล้วอันนี้เป็น
มีกาแฟมีนม
มาฟังพระ
แคนตาลูปนี่เผือกค่ะ
เย็น
น้ำมันม่วง
ในเย็นวันนี้
อันนี้โอวัลติน
ก็ขออนุโมทนากับโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนเนอะ
มันคือโอวัลตินนะคะต้องแถวในโอวัลตินค่ะ รอดนี้นะคะรอดทางนี้ค่ะ
ปีปีหนึ่งมีครั้งเดียวมีไม่มากนะโยม
ต้องช่วยโยกไปให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้ามันเลื่อนแล้วมัน
แต่ถ้าไม่ถือโอกาสไม่ฉวยโอกาส
คือกาแฟค่ะ
นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับรับน้ำมะไปได้รับนิมนต์เลยครับ
ชาเขียว
บุญ
ชาเขียวชาไทย
บุญมาถึงที่แล้ว ถ้าเราไม่ขวนขวาย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงดี
นิมนต์เลยนะครับนิมนต์เลย น้ำปานะจะกาแฟจะนมเย็นอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะพุทธเจ้านะครับ ทางพระญาติโยมนะครับ โยมนำน้ำมันมาถวายครับนิมนต์เลยนะครับ กาแฟก็ดีนมเย็นก็ดีชานมเย็นก็ดีครับน้ำสมุนก็ดีนะครับ นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับ ของพระทาญาติโยมครับ มีกาแฟมีนมเย็นมีเก๊กฮวย ญาติโยมก็มารับอะไรนะญาติโยมนะพระพิจารณาญาติโยมก็มารับอะไรจาก เราสักแป๊บหนึ่ง นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยรับน้ำปานะ กาแฟเก๊กฮวยชานมเย็นนมเย็น โอ้เยอะครับโยมทำมาเยอะครับอยู่ในตู้แดงนี่ก็มีนะครับ ใครอยากทำสปอนเซอร์ รัตซอยวัตมิล น้ำส้ม นิมนต์เลยนะครับรับไปแล้วครับ เราประทานญาติโยมนะครับโยมทำมาถวายเป็นของงูใหญ่นะครับ พักสักห้านาทีสิบนาทีก่อนครับพักเบรกกันให้ พระคุณเจ้าฉันน้ำพนักกันกันครับไปชกอัพเข้าห้ามองท่า พักหายเมื่อยเปลี่ยนไอเลยบท สักครู่นะครับสักครู่หนึ่งมีนมเย็นมีชานมเย็น กาแฟ อ่าเรื่องอะไรครับ
อันนี้โอตินค่ะโอติน
จะเลมารับแล้วครับจะเลจะเล
หลอดค่ะ เบิ้ลจองก็ได้นะคะ จะได้หมดเพราะว่าโยมขี้เกียจเบียดกลับไปก็ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะมันเป็นน้ำแข็ง
เอาเลยครับจะเอาน้ำอะไรเลือกเอาเลยครับนิมนต์ครับสาธุสาธุคุณโยมนะครับ
เอาคนคนที่มาฟังพระมาด้วยกันเร็วคนละแก้วละแก้วเร็วได้หมดไว้ก่อนได้ไงแล้ว
อาแม่ อามาโยมไปโยมไปโยมไปโยม
ก็ไม่
มันเป็นน้ำแข็งเป็นนมเย็น
โยมเข้าไปรับแล้วโยมเข้าไปรับด้วยโยม
จะสู้ยังไงนม
นี่อะไรไม่ใช่
อ้าวมันเป็นนมทั้งหมดเลย
งานยกเว้น
นี่นาทูนี่มาทูนี่มาทู ทูนี่อ่ะ
อาจารย์คำแล้วก็มารับอาจารย์คำจะลงทะเลนะครับ
ชาเขียวเอ้ยนะแคนตาลูป
ญาติโยมหยิบไปเลยญาติโยมจะไปเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้ชื่นใจก่อนนอน อันนี้มนต์ได้นะครับเบิ้ลได้นะครับทุติตาติเบิ้ลได้นะครับ โยมเขาไม่กลับบ้านนะครับนิมนต์เลยนะครับ นิมนต์นะครับเต็มที่นะครับชาเย็นนมเย็นกาแฟเย็น รอบสองรอบสามก็ได้นะครับวางไว้เลยเดี๋ยวเผื่อพระจะหยิบไปกระปุกมาในเต็นท์ เดี๋ยวไปไม่กลัวมึงก็ยังไม่กลัวจะกินยังไม่กลัว ยังไม่กลัวแพ้แบ่งไม่แบ่งไม่กลัวมึงโยม